สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาพบน้องพัตตาพากินพาเที่ยวเช่นเคยนะคะ คลิปนี้พัตตาก็จะ ทำหมู สามชั้นทอดเกลือนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ไปค่ะ ล้างหมูกัน นี่ สามชั้น ล้างเกลือ เรียบร้อย ตามด้วยน้ำเปล่า น้ำเปล่าสองน้ำ เรียบร้อย ไปหั่นกัน นี่ เครื่องปรุงก็มีใช้สามอย่าง เกลือ ผงปรุงรสแล้วก็งาขาว เดี๋ยวเรามาหั่นกันนะคะ สามชั้นสวยมาก ประมาณนี้ เพื่อความน่ากิน เพื่อความน่ากิน เอาออกจากช่องฟิตนานไปหน่อย ถ้ามันแข็งๆอยู่มันจะหั่นง่าย อืม เรียบร้อยเส้นที่หนึ่ง อันนี้เส้นที่สอง
แม่
จ้ะ
ไอกระโปรงจะสั่งแล้วแม่
ทำไมอ่ะ
ก็ไอร้านที่สั่งมันถูกเหมือนกันใน Shopee
เท่าไหร่
ราคาต่อตัวก็ ตามไซส์ของหนูที่ดูมาเมื่อกี้นี้
เรียบร้อยนะจ๊ะ หั่นชิ้นประมาณนี้เพื่อความสวยงามและความน่ากิน ไป เรามาลงมือหมักกัน หมักทิ้งไว้สัก ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงแล้วแต่สะดวก แต่วันนี้ พัตตามีเวลาเหลือเยอะน่าจะแช่เป็นชั่วโมง หมักทิ้งไว้เป็นชั่วโมง แล้วก็ เวลาจะทอดเราก็มา คลุกเคล้ากับแป้งทอดกรอบอีกทีนึง ตอนนี้หมักไว้ก่อน อืม ครึ่งโล เกลือป่น ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงนัว หนึ่งช้อนชา งาขาวก็กะกะเอาพอประมาณ พอน่ากิน คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วแล้ว หมักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง เดี๋ยว เวลาจะทอดเราก็จะมาคลุกแป้งทอดกรอบนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่ใครไม่คลุกก็ได้ มันก็จะน่ากิน พัตตาลองสองสูตรเลย รอบนี้ว่าจะลองคลุกแป้งทอดกรอบดูสิ โอเคนะคะ เดี๋ยวหมักทิ้งไว้ หนึ่งชั่วโมงแล้วเราจะมาทอดกัน ได้หนึ่งจาน แล้วแรง โอเคจ้า สามชั้นทอดมาจ้าเพื่อนๆ หมักหมูได้ที่แล้วเราก็จะมา
Two hours later.
คลุกแป้งข้าวโพดนะคะ นี่ อันนี้พัตตาใช้ แป้งข้าวโพดอันนี้เหลืออยู่หน่อยนึง แล้วก็จะทำการคลุกนะคะ ก่อนทอดนี่ โอเค ประมาณนี้หมดพอดี ถุงนี้ ขยำเลย แป้งทอดกรอบ พัตตาใช้แป้งข้าวโพดนะจ๊ะ เดี๋ยวตอนนี้พัตตาก็ตั้งน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดเราก็จะไป ทำการทอดกัน น้ำมันร้อน นี่ น้ำมันเราก็เริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำการทอดกัน กับข้าวสวยแล้วร้อน วันนี้กินข้าวสวย โอเค รอน้ำมัน รอน้ำมันร้อนแล้วมาทอดกัน น้ำมันร้อนแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวพัตตาจะเอาหมูลงเลยนะคะ วีส นี่ อ้าว เรียบร้อย นี่ นี่ อื้อหือ อื้อหือ โอ้ น่าจะอร่อย ความน่ากินเริ่มมาแล้ว ปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวน้ำมันกระเด็น เดี๋ยว ให้มันเหลืองแล้วค่อยมากลับ เริ่มเหลืองแล้วเพื่อนๆ สักพักเราก็จะมากลับกันนะจ๊ะ มาจ้ามากลับหมูกัน ก่อนอื่นต้องปิดแก๊สก่อน เดี๋ยวมันระเบิดใส่ ให้มันหายระเบิดก่อนค่อยเปิดฝาแล้วคน ไม่งั้นมันจะระเบิดใส่เรานะจ๊ะเพื่อนๆ มาจ้า น่าจะไม่กระเด็นแล้วแหละ มากลับหมูกัน ดูสิ ดูสิ ไอ้ยะ ไอ้ยะ นั่น อืด ปิดแก๊สดีกว่าปลอดภัย คือ เป็นแผ่นเลยเพื่อนๆเอ้ย ไม่ได้เอามันออก เดี๋ยวนะ ขอกลับหมูก่อน กลับหมูเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะทอดต่ออีกสักพัก ให้มันเหลืองๆน่ากิน แต่ยังแยกชิ้นไม่ได้เลยเพราะเราไม่ได้แยกก่อน เดี๋ยวให้มันสุกอีกหน่อยเดี๋ยวค่อยมาแยก ตอนนี้ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ เดี๋ยวมันระเบิดใส่ โอเค ไป รอ ใกล้แล้วเพื่อนๆ เอาอีกหน่อย ให้เหลืองอีกหน่อยเพื่อความน่ากิน โอ้โห เห็นแล้วหิวข้าว หิวข้าวเลย หอมจังเลย หมูทอดเรา หมูทอดเรา อีกจักน้อย อีกจักน้อย เพื่อความน่ากิน ได้แล้วเพื่อนๆ สามชั้นทอดเกลือเรา น่ากินมาก เดี๋ยวเราจะมาตักสะเด็ดน้ำมันกันนะจ๊ะ ไปแล้วจ้าสามชั้นทอดเกลือเรา น่ากินมาก อืม อุ้ยตายแม่แม่แม่กระดกกระดกห่วยห่วยห่วย เอาละ มาเด้อมาเด้อสามชั้นทอดเกลือมื้อนี้ ตาแซ่บตาแซ่บ ข้าวฮ้อนๆข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ดีแต่วันนี้พัตตาจัดข้าวสวยนะจ๊ะ มาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงนำกันแซ่บๆมื้อนี้ ปวดท้องกินเผ็ดบ่ได้หากินจืดๆจะอี้ละไปเว้าเลยก็ไปไปกินข้าวแลง โอ้ยน่ากินมากเพื่อนๆสามชั้นทอดเกลือเรา อย่าลืมจัดกันนะจ๊ะบ่ยาก สามชั้นหั่น หมักเกลือ ใครชอบใส่ผงปรุงรสก็ใส่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ หรือจะใส่น้ำตาลแทนก็ได้นะคะ น่ากินมากทุกคนมาเด้อกินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ ไปจ้า กินข้าวแลงกินข้าวแลง น่ากินขนาด สามชั้นทอดเกลือสามชั้นทอดเกลือมาค่ะเพื่อนๆกินข้าวแลงด้วยกัน เมนูสามชั้นทอดเกลือ ข้าวสวยฮ้อนๆมาเด้อกินข้าวแลงนำกัน พ่อแม่พี่น้อง หมากใหม่ก็ได้บักฮุ่งคือเก่า
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
บักฮุ่งต้นอยู่เฮือน มาเด้อจ้า โอ้ยพี่น้อง หมูทอดเกลือเป็นตะกินขนาด มาเด้อมาเด้อ เอาละลงมือแล้วเด้อบัดเนี่ย มาจ้าข้าวแลง สามชั้น สามชั้นทอดเกลือ งาขาว ข้าวสวยฮ้อนๆบักฮุ่งแซ่บๆเฮิมๆเหลืองๆบักฮุ่งสุก มาหิวข้าวมาก มาเด้อสุภูตุเกิลกินข้าวแลงนำกัน สามชั้นทอดเกลือ อืม ล้ำขนาด อร่อย กำลังดี ร้อนๆข้าวก็ร้อน ทำเสร็จก็กินเลย หิวแห้ง <laughs> หิวแห้ง หิวแห้ง อืม หนังกรอบมาก อุ้ยลืมเปิดพัดลมร้อน เมื่อวานกิน อะไรอ่ะ กิน กินอาหารทะเลกับเด็กๆ ปลาหมึกย่าง ลูกไปโดนตัวไหนเข้าปวดท้องอีกละ วันนี้ต้องหากินจืดๆอีกละ วางขวดยาขนาบข้างเลยพักเนี้ย กินอะไรนิดอะไรหน่อยก็ปวดท้อง วันนี้ต้องหากินอาหารอ่อน อยากจะบอกว่าอร่อยมาก สามชั้นทอดเกลือ สวยๆ อยากจะบอกว่าอร่อยมากเพื่อนๆ ลองทำกันดูนะคะไม่ยาก อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ อืม เกลือติดมือ อร่อยอร่อย <laughs> มา ตบท้ายด้วย บักฮงสุก หมากไม้ ที่เรามีติดบ้าน <laughs> อืม หวานหวาน นี่เพิ่งปอกยังไม่ได้แช่เย็น เดี๋ยวแช่เย็นยิ่งอร่อย อืม อยู่แล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพัตตาพากินพาเที่ยวด้วยนะ กดติดตามให้พัตตาด้วยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนแล้ว